ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาทำความรู้จักกับดันเต้กระบองไฟ เนื่องจากวันนี้ สามสิบ เมษายนเนาะ ผมรู้สึกว่าน่าจะ สามสิบ พฤษภาคม ดันเต้กระบองไฟเข้า น่าจะมีเวลาเก็บอยู่ประมาณ สามสิบ วัน เก็บเพชรไว้กดกัน พรุ่งนี้รีรันตู้ใหม่ น่าจะมีโอเมก้ากับเสือดำเข้ามา น่าจะเรียงเลย ตามด้วยเวอร์จิล น้ำสืบตำนาน เนโรเนาะ แล้วก็ดันเต้กระบองไฟเรา นี่ก็อยากให้มารู้จักดันเต้กระบองไฟก่อน นี่ ตามประกาศเขา ประกาศเขาประกาศว่าหนึ่งพฤษภาคมจะมีต้นกำเนิดแห่งจุดจบเวอร์จิล โอเมก้าเนาะ แล้วก็เงาแห่งวี เงาแห่งหายนะ เข้า น่าจะเรียง ผมก็เลยอยากให้มารู้จักกับดันเต้กระบองไฟไปก่อน ตำนานที่ไม่เปรียบเทียบได้เหรอ <laughs> ชื่อแปลกๆดีครับ passive หลักๆของ อี เอ็กซ์ เขาก็จะมีหลังจากเข้าสนามรบเนาะ คิตตัน หมายถึง ulti ของเขาเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้อ่าธาตุไฟกับสายฟ้าโจมตีง่ายขึ้นน่ะ เหมือนกับทำให้โจมตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็เพิ่ม เอ็ม พี มานาเข้ามา ทำให้ใช้อันติได้บ่อยขึ้น เพื่อนๆอาจจะหาอ่านกันได้เนาะ นี่ อาวุธที่สี่ดาวของเขาก็จะทำให้ความเสียหายเป็นระยะ และใส่เครื่องหมายธาตุไฟ เครื่องหมายของเขาจะทำให้โจมตีธาตุไฟแรงขึ้นอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ตอนนี้ถ้าใส่อันติก็จะเห็นได้ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ ให้ดูกันละกัน ว่ามันจะเป็น debuff กับ buff ให้ตัวเอง เนาะนี่ โชว์สักตัวนี่ บัตรเลือด เขาธาตุไฟพอดีเห็นไหม นี่อืม อืม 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 นี่อันติครับ เขาจะมีเห็นไหม เครื่องหมายสีม่วงเนี่ย เขาคือเครื่องหมายสีม่วงนี่คือของอันติสี่ดาว ของอาวุธสี่ดาวเขา แล้วก็มีเครื่องหมายเปลวไฟ นี่เขาจะทำให้ โจมตีของ ธาตุไฟและสายฟ้าแรงขึ้นตาม debuff ที่ขึ้น นี่แล้วก็มี buff อะไรไม่รู้เยอะแยะเลยตัวเขาค่อนข้าง ทำให้ damage ทีมเราเล่นง่ายขึ้น ใครเป็น main ธาตุไฟนี่ควรมีครับ ตัวเขาจะมีสายฟ้า ulti เขาเนี่ยมันจะช่วย ช็อตเนาะทำลายจังหวะของศัตรูเหมือน stun เล็กๆน้อยๆ อ่าไปมาช็อตเล็กๆน้อยๆไว้ ก็ทำให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นเนาะตัวนี้เป็น damage ของธาตุไฟและสายฟ้านะ ผู้เล่นใหม่ ควรมี ผู้เล่นใหม่ใช้ต่ายสองห่อได้เลย ปั้นหน่อยนะใช้คุ้มเลยสองห่อเป็น damage ลุยเดี่ยวก็ได้เพราะ damage เขาเป็นสไตล์วงกว้างอยู่แล้ว สำหรับผู้เล่นใหม่ควรมี ผมว่ามีคุ้มมาก ใช้ต่ายหอเก็บเพชรช่วงแรกๆเนาะไว้กดตัว ที่เราอยากได้ก็ได้หรือว่า เอามา ใช้ร่วมกับทีมก็ได้ ตัวประโยชน์ค่อนข้างเยอะเลย ตายได้สองหอนะทั้งไฟและสายฟ้าเลย เดี๋ยวจะพามาเล่น ต่ายหอแล้วกัน อยากให้เห็นภาพรวมเวลาเราใช้ต่ายหอเป็นยังไง โอ้โหสองเจ็ดหก สองเจ็ดเจ็ดเหรอ ต่ายหอผมขออนุญาตใช้ เพื่อนๆเข้ามาช่วยแล้วกันนะเพราะตัวมันน่าจะเป็น damage กึ่ง sup ไปเดี่ยวไม่น่าไหว เดี๋ยวให้แอบดูคลิปการเล่น ดันเต้เจ้าชายที่ตื่นแล้ว ไปด้วยเลย ที่ combo ของเขาเนาะ เจ้าชายที่ตื่นแล้ว ยิงไปก่อน ติด buff ธาตุไฟเราก็ เตรียมแล้วหนึ่งที่ระเบิด แล้ววนกลับมา ulti ulti เขาจะ stun ศัตรูแล้วก็ช่วยชากจังหวะให้เราหน่อย ก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้น นะเจ้าชายที่ตื่นแล้วอีกทีนึง เต็ปเดิมครับ ยิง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  แจก debuff แล้วก็ เตรียมด้านหนึ่งที่แล้วก็วนไปที่เต้กระบองไฟ แล้วก็ ulti แค่นี้เองเขาจะ stun ศัตรู ตั้งจังหวะการเล่นให้เรา เตจะใช้ครับผมก็ทำแค่นี้แหละ คิว ที อี ยิง สองสาม นัด แล้วก็ แจก damage ไป เตจะใช้ผมก็จะ ulti เขาก็จะแจกจ่าย debuff ให้ศัตรูให้ได้เยอะที่สุด ให้ได้บ่อยที่สุด ทีมไต่หอธาตุไฟผมก็จะประมาณ ติดมา แล้วก็วนกลับมาที่ดันเต้ กระบองไฟ ulti อีกแล้วเห็นไหมมันจะ stun ศัตรูนิดนึงเห็นไหม มันจะช่วยให้เรามีจังหวะการเล่นง่ายขึ้น ถ้าใครสายพิ้วหน่อยก็จะเล่นสบายเลยทีนี้สายฟ้าเขาก็จะ ปล่อยมาเรื่อยๆตาม เวลาของ ulti เขาจะมีเสาสายฟ้า คิว ที อี แล้ว เล่น จบไหมเนี่ย เออ จบ ทริคการเล่นของเขาก็ จะประมาณนี้ การ์ดไม่สำคัญเท่าไหร่นะเน้นฟื้นฟู เพราะว่ามันไม่ใช่ damage หลักเนาะ แจกจ่าย debuff เน้นฟื้นฟู สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ก็ เตรียมกดมาใช้นะครับ น่าจะไม่เกิน สิ้นเดือนพฤษภาคมหน้านี้เข้าแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ ขอบคุณครับ